เราก็เอาหาไปหมกกันแล้วครับผม กราบสวัสดีครับผม เจอกันแล้วผมกับเอซ่าชวนแดกมาแล้วครับผม วันนี้เอซ่าจะมาทำเมนูแบบเมืองๆ แหมวันนึงครับผม เอซ่าจะมาคั่วบะลิไม้แบบเมืองๆ นะครับผม ก่อนจะมาคั่วบะลิไม้นะครับผม เราไปดูส่วนผสมในการคั่วบะลิไม้กันเลยครับผม ไป ครับผม วัสดุส่วนผสมก็มีนะครับผม หอมเทียมกับพริกแดงเนาะ หอมเทียมก็คือกระเทียมครับผม กับหอมแดงนะครับผมเนาะ แล้วก็นี่ครับผม พริกหนุ่มครับผม เพื่อจะเอามาจี่นะครับผม พริกหนุ่ม พริกแห้งครับผม พริกแต้ครับผม แล้วก็ปลาร้าครับผม ปลาร้าเป็นตั๋วเนาะ จะไปหมกนะครับผม อันนี้ก็คือกะปิครับผม รสดีแป้งหวานครับผม นี่ครับ รสดีแป้งหวาน แล้วก็หอมป้อมครับผม แล้วก็น้ำมันพืชครับผม เพื่อจะมาคั่วกับบะลิไม้ครับผมเนาะ นี่ก็คือบะลิไม้ครับผม หลักๆ นี่ครับ สุดท้ายแล้วครับผม นี่ครับ เนื้อหมูครับผม อันนี้เป็นสันคอนะครับผม ผมจะเอามาทำเป็นหมูสับหรือว่าหมูบดนะครับผม ขั้นตอนแรก เราไปเผาบะลิไม้กันเลยครับผม ครับผม ขั้นตอนแรกเราเอาบะลิไม้ไปเผากันแล้วครับผม นี่ครับผม เผาลงแล้วครับผม ใส่ลงไปแล้วครับผม นี่ครับผม เผาลงไปแล้วครับผม เผาให้มันออกดำๆ ไปเลยนะครับผม ให้มันไหม้ไปเลยครับผม ครับผม เผาทั้งสองด้านนะครับผม นะครับผม เผาเข้าไปนะครับผม การเผานี่ใช้เวลานานหน่อยนะครับผม บ่ต้องกลัวมันไหม้นะครับผม ใส่เข้าไปแล้วครับผมนะครับ นะครับผม มันก็จะไหม้แบบนี้นะครับผม แต่ให้มันดำหน่อยนะครับผม เดี๋ยวผมขอตัวเผาสักครู่ครับผม เดี๋ยวเรามาเจอกันในการล้างบะลิไม้กันครับผม ไป นี่นะครับผม การเผาบะลิไม้นะครับผม แล้วเอาจนมันดำเลยนะครับผม เผาไปเลยนะครับ ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับผม ครับผม เสร็จที่เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปล้างกันเลยครับผม ครับผม ตอนนี้เราก็เผาบะลิไม้เรียบร้อยแล้วครับผม เอาแจ้ลงน้ำไปแล้วครับผมเนาะ แจ้ลงน้ำไปแล้วครับผม ล้างกำฝักนะครับผม นี่ครับ ล้างสิ่งที่มันไหม้นะครับ ออกเลยครับผม การล้างครับผม ล้างน้ำมันจะง่ายกว่านะครับผม นี่ครับผม มือนิ้วโป้งถูไปแล้วครับผม นี่ครับ เอาพริกดำๆ ไหม้ๆ ออกหมดเลยนะครับผม นี่ครับ ผมขอตั๋วล้างสักครู่นะครับผม เดี๋ยวเราไปเจอขั้นตอนต่อไปกันแล้วครับผม ครับผม นี่ครับผม นี่ผมก็ล้างเรียบร้อยแล้วครับผมเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นที่เฮาจะซอยเป๋นแว่นๆ แว่นๆ บางๆ นะครับผม เพื่อเฮาจะมาคั่วนะครับผม ก่อนอื่นผมไปลาบหมูหรือว่าไปแป๋งหมูบดก่อนแล้วครับผม ไป ครับผม ก่อนอื่นเฮาซอยเป๋นแว่นๆ นะครับผม เพื่อเฮาจะเอามาทำหมูสับนะครับผม นี่ครับ นี่เป๋นสันคอนะครับผม ติดมันน้อยๆ นะครับผม เพราะว่าเนื้อตรงนี้มันจะนุ่มกว่านะครับผม เรียบร้อยแล้วครับผม เอามาลาบกันแล้วครับผม เดี๋ยวผมขอตั๋วลาบสักครู่นะครับผม เดี๋ยวเรามาทำวิธีกันต่อไปเลยครับผม ครับผม ตอนนี้ผมก็ลาบชิ้นหมูมาแล้วครับผม เป๋นหมูสับแล้วครับผมเนาะ เพื่อจะเอามาคั่วใส่มะลิไม้นะครับผม นี่ครับผม นี่ก็ลาบเป๋นเรียบร้อยแล้วครับผม ถือว่าเป๋นหมูสับเรียบร้อยแล้วครับผม ต่อไปครับผม เอาไปจี่พริก จี่หอม จี่กะปิ หมกฮากั๋นเลยครับผม ขั้นตอนต่อไปครับผม เอามาจี่พริก จี่หอมกั๋นแล้วครับผม ก่อนนะครับผม นี่ไม้เสียบนะครับผม เสียบลงไปครับผม พริกหนุ่มสองลูกนะครับผม นะครับ ก็ต่อด้วยพริกแห้งครับผม เสียบไปเลยครับผม แล้วแต่นะครับผม มักเผ็ดก็ใส่นักนะครับผม มักบ่เผ็ดก็ใส่น้อยเดียวนะครับผม เพราะว่ามะลิไม้ก็มีความเผ็ดแหมหน้อยนึ่งนะครับผม นี่ครับผม ต่อไปหอมครับผม ก่อนนะครับ หักปลายออกครับ นี่ครับ ครับผม ต่อไปกะปิครับผม นี่ครับ กวดมาเลยครับผม เล็กน้อยนะครับผม นี่ครับ เฮาก็เสียบหอมแล้วนะครับผม เฮาก็มาเสียบตางปลายหอมเลยนะครับผม นี่เรียบร้อยแล้วครับผม ไป เฮาไปจี่กั๋นแล้วครับผม ครับผม ตอนนี้เฮาก็มาจี่พริก จี่หอม จี่กะปิแล้วครับผม จี่นี่ครับผม เพื่อมีความหอมความอย่างนั้นเนาะ นี่ครับผม ในการตำพริก น้ำพริกนี่นะครับผม ก่อนจี่พริกจี่หอมจะเสร็จครับผม เฮาไปหมกฮากั๋นเลยครับผม ต่อไปครับผม เฮามาหมกฮากั๋นแล้วครับผม เอาละครับผม ฮาเป๋นตั๋วแล้วครับผม ใส่ลงไปแล้วครับผม แล้วเฮาก็มาห่อแล้วครับผม ครับผม หมกกั๋นเลยครับผม เฮาก็เอาฮ้าไปหมกกั๋นแล้วครับผม นี่ครับผม ประมาณสัก 5 นาทีนะครับผม เดี๋ยวเฮาไปตำน้ำพริกกั๋นเลยครับผม รอสักครู่นะครับผม
A few moments later.
ครับผม ตอนนี้หมกอะหยังเสร็จแล้วครับผม จี่หยังเสร็จแล้วครับผม เอาใส่แล้วครับผม หอมครับผม พริกแดงครับผม เอาตำสองอย่างนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเอาใส่พริกหนุ่มต่อไปนะครับผม ตำก่อนนะครับผม ครับผม ต่อไปครับผม พริกหนุ่มครับผม ใส่ลงไปเลยครับผม ร้อนนะครับผม โอ้โห ดูครับ ควันยังขึ้นโขมงแล้วนะครับผม ครับผม ต่อไปครับ กะปิครับผม ตี้เฮาจี่ไว้นะครับผมเนาะ นี่นะครับผม ก็ฮ้าครับผม ตี้เฮาหมกไว้นะครับผม นี่ครับ ใส่ลงไปเลย หอมมากๆ ครับผม แล้วก็ตำแล้วครับผม ก๋านตำน้ำพริกนะครับผม ก๋านหมกฮ้าหมกกะปิอย่างนะครับผม จี่พริกจี่หยังนะครับผม เยียะกิ๋นอย่างปาครับ จะมีความหอมนะครับผม มีความอร่อยเลยนะครับผม แล้วก็ตำไปเรื่อยๆ นะครับผม ส่วนผสมเข้ากันนะครับผม ตำหมอกหยาบๆ ก็พอนะครับผม บ่ต้องตำละเอียดล้ำเหลือนะครับผม นี่ครับผม นี่ครับผม เป๋นตี้เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวเฮาไปซอยบะหลิไม้กั๋นเลยครับผม ครับผม ต่อไปครับผม เฮามาซอยบะหลิไม้แล้วครับผม นี่นะครับผม ซอยบางๆ เลยนะครับผม นี่ครับ ซอยไปเรื่อยๆ นะครับผม เพื่อจะเอาจะมาคั่วนะครับผม ต้องบางๆ นะครับผม ใหญ่เกินบ่ดีนะครับผม พริกอะหยังจะบ่เข้ากั๋นนะครับผม เอาซอยใหญ่ไปนะครับผม มันจะบ่เข้าพริกเข้าเกลือกั๋นนะครับผม นี่ซอยบางๆ นะครับผม ครับ ซอยเรื่อยๆ นะครับผม ครับผม เดี๋ยวผมขอตัวซอยสักครู่นะครับผม เดี๋ยวเรามาเจอกั๋นใหม่ครับผม ครับผม ต๋อนนี้เฮาก็ซอยใก้จะเสร็จแล้วนะครับผม นี่ครับ ซอยบางๆ ไปนะครับผม นี่ครับ นี่ก็ซอยเป๋นตี้เรียบร้อยแล้วครับผม ต่อไปครับผม เฮาไปคั่วกั๋นเลยครับผม ในก๋านทำคั่ว นี่ครับผม มะลิไม้ครับผม ต่อไปครับผม เอาใส่น้ำมันลงไปแล้วครับผม ใส่เล็กน้อยนะครับผม เพื่อเฮาจะมาคั่วพริกก่อนนะครับผม กับหมูสับนะครับผม ครับผม ใส่พริกไปเลยครับผม เหมือนเดิมนะครับผม ครกตี้เฮาต๋ำพริกนะครับผม เฮาอย่าทิ้งนะครับผม เฮาสามารถเอาน้ำใส่นะครับผม เพื่อความอร่อยอยู่ในน้ำครกนะครับผม ต่อไปครับผม นี่ครับผม หมูสับครับผม สับไปเรื่อยๆ นะครับผม กลิ่นฉุน ความเผ็ดนี่สุดยอดครับผม ครับผม ขั้นตอนต่อไปครับผม เอาน้ำใส่ในครกเลยครับผม นี่ครับ นี่นะครับผม เอฟซีทุกท่าน น้ำในครกนะครับผม เหมือนเดิมนะครับผม เนี่ยครับ ความอร่อยครับ เอาแกว่งๆ ครับผม พริกตี้มันติดขอบครกนะครับผม ให้มันลงมาด้านล่างนะครับผม เอาเทลงไปแล้วครับผม เทลงไปเลย ครับผม แล้วก็คนนะครับผม ส่วนผสม หื้อเนื้อมันสุกก่อนนะครับผม ครับผม ผมขอตั๋วคั่วพริกกับหมูสับสักครู่นะครับผม รอมันสุกเดี๋ยวเอามะลิไม้ลงใส่แล้วครับผม ครับผม ตอนนี้หมูก็เริ่มสุกแล้วนะครับผม เอามะลิไม้ตี้เฮาซอยใส่ลงไปแล้วครับผม นี่ครับผม ใส่ลงไปเลยครับผม ใส่ลงไปเลย ครับผม ใส่เป๋นตี้เรียบร้อย เฮาคนแล้วครับผม นี่ครับ ดูครับผม กลิ่นหอมมากๆ ครับ เอฟซีทุกท่าน ดูครับ คั่วไปเลยครับผม นี่ครับ ครับผม ตอนนี้เฮาคั่วไป ฮ้อมไปหลายๆ รอบแล้วนะครับผม เฮามาเติมเครื่องปรุงก่อนนะครับผม ต่อไปครับผม รสดีแป้งหวานเลยครับผม ต่อไปครับผม รสดีครับผม มีเพิ่มความอร่อยนะครับผม แป้งหวานครับผม เพื่อความกลมกล่อมครับผม เรียบร้อยแล้วครับผม ครับผม แล้วก็คั่วเข้าไปครับผม คือพริกแกงเข้าไปในมะลิไม้แล้วครับผม ตอนที่เฮารอคั่วมะลิไม้นะครับผม เฮาเอาไปซอยหอมป้อมละไว้นะครับผม เพื่อจะเอามาโรยหน้าครับผม เป็นขั้นตอนสุดท้ายครับผม ไปลุยครับผม ครับผม ตอนนี้เฮาซอยหอมป้อมนะครับผม เพื่อจะเอาไปโรยหน้าคั่วมะลิไม้เลยนะครับผม นี่ครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับผม จะเสร็จแล้วครับผม ในการคั่วมะลิไม้นะครับผม นี่ครับ ตอนนี้ก็ซอยหอมป้อมเสร็จแล้วครับผม ไป เดี๋ยวเฮาไปโรยหน้าคั่วมะลิไม้กันเลยครับผม ครับผม ตอนนี้มะลิไม้เริ่มจะสุกแล้วครับผม เอาหอมป้อมใส่แล้วครับผม ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับผม นี่ครับ ใส่เรียบร้อยครับ คนครับผม นี่ครับ ในการคั่วนะครับผม เฮาต้องคั่วจนน้ำหยดนะครับผม เพื่อจะได้น้ำจะได้ซึมซับในเข้าที่มะลิไม้นะครับผม นะครับ ถ้ามีน้ำมันบ่ใจ้คั่วนะครับผม มันเป็นแกงนะครับผม นี่ครับผม เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เอฟซีทุกท่าน เดี๋ยวเฮาตักใส่จานแล้วเรามากินกันครับผม เอฟซีทุกท่านครับผม ครับผม ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับผม แต่ขั้นตอนสุดท้ายเพิ่มความเผ็ดอีกหนึ่งครับผม นี่ครับผม ลูกโดดครับผม นี่ครับ พริกขี้หนูสวนครับผม แบบเผ็ดๆ ครับผม นี่ครับผม นี่ก็คือคั่วมะลิไม้ใส่หมูสับครับผม โรยด้วยพริกโดด พริกขี้หนูดอยครับผม ไป เอาไปกินกันครับ เอฟซีครับผม ไป ลุยครับผม กราบสวัสดีครับผม เจอแล้วผมเอซ่าชวนแดกครับผม วันนี้เอซ่ามาทำเมนูเมืองๆ แหมวันนึ่งนะครับผม วันนี้ก็เป็นคั่วมะลิไม้นะครับผม หรือว่าเพกา หรือว่าลิ้นฟ้านะครับผม วันนี้มาคั่วแบบเมืองๆ นะครับ ใส่กับหมูสับนะครับผม หรือว่าหมูสันคอนะครับผม ผมเอามาลาบๆๆ หรือว่ามาทำเป็นหมูบดนะครับเนาะ ก่อนอื่นนะครับผม ผมขอขอบคุณนะครับผม เอฟซีทุกท่านที่กดติดตาม กดซับสไครบ์ผมนะครับผม แม้ว่าต่างประเทศก็ดี ย่านอาเซียนก็ดี หรือประเทศไทยก็ดี ทั้ง 77 จังหวัด ผมขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับผม มากินกันแล้วครับผม เซาะข้าวเซาะป๋ามากินครับ เอฟซีทุกท่าน แบบเหมาะๆ ครับผม คั่วแบบเมืองๆ เนาะ มีลูกโดดด้วยเนาะ นี่ครับผม พริกขี้หนูดอยนะครับผม พริกขี้หนูสวน เม็ดน้อยๆ แบบเผ็ดๆ นี่เฮามาคั่วมะลิไม้ครับผม แบบเมืองๆ ครับผม มากินกันครับ เอฟซีทุกท่าน ลำดีครับผม เหมาะ มันมีความเผ็ดเนาะ ของมะลิไม้อยู่ครับเนาะ ผมก็ใส่พริกหนุ่มกับพริกแห้งเนาะ ตำครับผม แล้วก็ใส่ลูกโดดเนาะ ความเผ็ดพริกกับเผ็ดนะครับผม เจอกับมะลิไม้กับเผ็ดเหมือนกันครับผม เหมาะครับผม มีความขมน้อยๆ ครับ หอมดีครับผม หอม เนี่ยเฮาจี่เนาะ จี่หอม จี่พริก จี่หยังครับผม แล้วก็หอมที่เฮาหมกแฮะแล้วครับเนาะ หอมสดๆ ครับผม ผมขอหมูอันนะครับ เนื้อหมูประมาณครับผม ข้าวติดมือ <laughs> ครับ ที่เรียบร้อยแล้วครับผม มา นะครับ ข้าวจะบ่ได้ติดมือครับผม เหมาะครับผม เนื้อหมูสันคอผมนุ่มครับผม เนาะ มันเหนียวเหมือนสะโพกครับผม เหมาะครับผม มันเผ็ดนะแกมกันนะครับ ได้ใจครับผม มะลิไม้นะครับผม เฮาต้องเผานะครับผม ถ้าเฮาเอาแบบดิบๆ เนาะ มันจะขื่นครับผม มันจะจาลิ้นอย่างเงี้ยครับผม เฮาต้องเอาเปลือกเนาะ เผาเอาเปลือก แล้วเฮาเอาน้ำมาล้างครับผม เพื่อจะเอาเปลือกมันที่เฮาเผาจะไหม้เอาออกครับผม การทำแบบเมืองๆ นะครับผม ก็ต้องหมกฮ้า หมกกะปินะครับผม จี่กะปิ จี่หยังครับผม ถึงได้อร่อย ได้หอมๆ นะครับ แบบเนี้ยครับผม เหมาะดีครับ ยอด เหมาะ เผ็ด สุดยอด สะใจ อ๋อ